โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เฮาเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดสมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาคบมาพ้อมาคบมาเจอกันอีกแล้วกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มานี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาเปิดคลิปอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงเช้าๆเด้อเนาะมาสบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเขาช่วงเช้าๆพ่อแม่พี่น้องหกโมงเช้าเนาะ บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้เอาควายน้อยมาผูกอยู่หน้าเหือ ยังบ่ทันแม่นหน้าเหือหรอกพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ไถเนาะ ยังบ่ได้ไถอันนี้ก็ทุ่งไร่ทุ่งนา แม่ใหญ่จันดาคือเก่าหกไร่ แต่ยังบ่ทันได้ไถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาถ่ายคลิปอย่างลงกะ เบิ่งให้จบให้สิ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะจะพาเปิดพาเบื่อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาพบมาพ้อช่วงเช้าๆพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าผิดเว้าถูกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้คอยเว้าก็ดิ้นแต่แข็งแน่เนาะ โดยอาจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะมาเปิดเป็นกล้องหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หันมาให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมเบิ่งว่ามีอย่างใดอย่างไรอันใดแนวพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้ไปปาดก้ามาดำนาก่อนพ่อแม่พี่น้องช่วงเช้าๆยังบ่ทันได้ปั้นข้าวเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวเป่าไผ่ชุกเรียบร้อยแล้วก็เอางอคุ้ยออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะบ้านนอกของนาเฮาเฮาเป็นคนชาวไร่ชาวนาก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเป็นกล้องหลังเด้อบัด ปรับเป็นกล้องหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเลยบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ ควายน้อยตัวนึงพ่อแม่พี่น้องมากินหญ้ากอดก้อยอยู่ ได้มีควายน้อยมาเลี้ยงเนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาปีนี่นี่ก็คือหน้าหกไร่พ่อแม่พี่น้องพ่อตาเพิ่นยังบ่ทันได้มาไถเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิหักคอเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ไถเพิ่นน่ะ เฮ็ดจังใดเนาะเพิ่นเมื่อยพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือเปลือกคือมันบ่มีหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง ซื้อในถุดินมาปลูกก็บ่ออกเอาหยังมาปลูกก็บ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกเล็กละน้อยเนาะบ่ชม ในถุดินก็แสนกว่าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกผลมองมังแมงอยู่เล็กละน้อย แตงกันน่ะ บ่ได้มาฉีดฉีดยาเพิ่น โอ้ยสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ครัวข้าวเนาะดำให้ดำนายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จักจะเฮ็ดอันใดอันยา แม่จันดาบ้านนากับสองคน มีไผพ่อแม่พี่น้องเลย ลูกเต้าเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำ เบิดแล้ว กินแห้งเถ่านี่แหละ เฮ็ดได้ได้ บักแตงก็ได้ มันก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลย บ่ได้มาเบิ่งมาครัวเพิ่นเนาะ อืม นี่นี่พี่น้องเอ้ย แตงบักเต้าแม่จันดาบ้านนาเพิ่น สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ครัวข้าว มาชักมาปลูกไว้แล้วก็แล้ว เฮ็ดได้ ของหมู่เพิ่นจนขายเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่จันดาบ้านนาบ่มีเวลาเวลาสิปลูกสิ โอ้ยอยู่สองเท่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ลูกสาวเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นก็ ไปหาเงินหาคำคือเก่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได้ เฮาบ่กุ้มบ่กลางเพิ่นเนาะเฮาบ่มีเงินมีคำให้เพิ่น เพิ่นก็ไปหา เมืองไทยเมืองนองคือเก่าเพิ่นแหละกินเหือกินแห้งเพิ่นคือเก่าเพิ่นก็ได้ ออกกำลังกายเพิ่นคือเก่าแหละเหือแห้งเพิ่นสู้เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ได้ ได้ซะกูสิดกทิ่มซะดอก เฮ็ดไปสั่งนะ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแตงก็ได้ บ้านนี่ก็ผลแห้งแห้งตึบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็ได้ พาพ่อแม่ เอฟ ซี เฮามาเลาะเรียบเบิ่งช่วงแต่เช้า เผือกมันก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่กว้างอยู่ร่องบ่มีเลยตายเบิดเลย ปลูกลำเก้าก็ตายเนาะพ่อแม่พี่น้อง พวกบักเทิงก็โอ้ย เลือกซะเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งแน่ ปลูกเนี่ยก็บ่พอจะได้กินบ่ได้คอยครัวยากเวียกยากงานเนาะดำให้ดำนา หน่อยคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองคนหนึ่ง สองหัวอกตายายเฮ็ดให้เฮ็ดนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจังใด บ่มีลูกมีเต้า ลูกเต้าเพิ่นก็ไปหาเงินหาทองได้บ่กุ้มบ่หุ่มเพิ่น เฮาบ่มีเงินมีคำให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาได้ก็พอได้ใช้แต่ปากแต่ท้องละเล็กละน้อย ก็พอสิกุ้มสิหุ่มเพิ่นยังได้หยังค่ะบ่ได้ให้เพิ่นหาบ่เงินหาคำบ่เก่งเนาะ บ้านคนลาวเฮาน่ะบ่มีการมีงาน จักสิค้าขายง่ายมือหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้เนาะ เฮาบ่มีปัญญา ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ไปหากินวันๆเฒ่าหัวอกตายายเห็นให้เห็ดหน้าพ่อแม่พี่น้อง รุ่นนี้ยุคสมัยเดี๋ยวนี้มีแต่คนเฒ่าเห็ดให้เห็ดหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้องก็จากตีเนี่ยเด้อเนาะ แม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ มาเอาขี้ดิน คูณอันหมักแตงก่อน พอตาเพิ่นก็ยังคาดหน้าอยู่พ่อแม่พี่น้อง เมื่อยเพิ่นก็ได้ ว่านี่ก็มือหาข้าวน้ำเกลืออยู่ทั้งสุขศาลาบ้านเฮาพุ่นแหละพอตาเพิ่นก็เมื่อย แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังได้ เราก็ได้เฒ่าโอ้เลยก็ เห็นให้เห็นหน้าก็บ่ปานใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่คือเก่าเด้อ บ่คือเฮาหนุ่มเฮาน้อยตะกี้ ได้ไว้ได้สุเอ้ยบางแน่ผู้เจ้าผู้จอมก็ได้มาใกล้มาทัด บอกมักเตงใหญ่ได้พ่อแม่พี่น้อง จังใด เฮ็ดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้ยำใส่ปากใส่ท้องเนาะ ประมาณนี้แหละอยู่เฮือนก็มีพ่อแม่พี่น้องแต่บ่ทันได้เป็นหมาก บ่ได้ค่อยคั่วเนาะนั่นก็ได้ซักจุบใส่ไว้แล้วก็แล้ว บ่ได้มือคั่วเพิ่น ว่านี่ก็เป็นวันพระวันศีลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือบ่ได้มือตักบาตรหยาดน้ำเนี่ยจันดามันนากันยากคือเว้านั่นแหละ บ่ได้มาคั่วข้าวเพิ่นเนาะ เฮ็ดได้ หมักเตงหมักเต้าก็เป็นละคมราคาอยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวถุงเช้าพันเนาะ เตงก็ได้ มื้อนี้ก็บรรยากาศ ช่วงเช้าแม่ใหญ่จันดาบ้านนากับเพิ่นว่างมีเวลาในพ่อแม่พี่น้องก็เลยได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมกัน เบิ่งช่วงเช้าๆบรรยากาศช่วงเช้ามันก็มัน อากาศมันก็ค่อยดีเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย แต่เว้นกันยังบ่ค่อยขึ้นแดดปานใด มีแดดขึ้นปานใดพ่อแม่พี่น้องเลย เฮ็ดได้จากความเบา ยากซา แตงก็งามอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยนะกำลังขึ้น แต่บ่ได้คอยคั่วเพิ่นเนาะ นี่แต่หญ้าแต่ยู ยุบ เออ เฮ็ดหยังกะพ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใด บ่มีไผต่างตีนต่างมือเฮ็ดหยังก็ดี อยากเฮ็ดอยู่มันหยังก็ยากซา เฮ็ดได้ใด อยู่ยามใดก็สองคนคือเก่า มีลูกเต้าก็บอก ได้คอยมาอยู่นำเนาะเพิ่นหาเงินหาคำเนี่ยเพิ่นอยากได้หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าหั่นแหละเนาะ บ่มีเงินมีคำให้เพิ่น บ่กุ้มบ่หุ่มเพิ่นก็ไปหาเอง หากินเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้คอย มีเงินมีคำบ้านเฮาบ่มี เหตุการณ์เหตุงานไปจังเนาะจักคงสิหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ไปสิเด้ ได้กินทำไรก็กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ เผือกมันก็ได้ เบิ่งถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมเนาะช่วงเช้าๆจังใดก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้พ่อตามันก็ยังคานให้ไถนาอยู่ เฮ็ดอะไร เนี่ยเอาควายออกมาผูกเม่นซื่อหรอก เอางัวควายออก วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ย่างไปหาตัดก้าตัดบุ้งพ่อแม่พี่น้อง พ่อตาเพิ่นคาดนาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นคาดนาบ่มีน้ำ น้ำแห้งเนาะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เฒ่าโอ้หลายผ้าหลายปีเติบแล้วเนาะห้าสิบปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ให้ไถนาก็บ่ปกติคือเก่าเนาะ เพิ่นก็เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็เป็นเฮือนชานไผมันแหละเนาะเพิ่นก็ ที่บ่อยากคอย มาหาพ่อแม่และพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเป็นครอบเป็นครัวเพิ่นเลยเนาะ พ่อตาเพิ่นก็ไถนาคาดนาเอง ผู้อยู่นำก็ไปหาเงินเมืองไทยบ่ได้อยู่นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาเงินในเพิ่นอยากได้อยากมีเนาะในเพิ่นอยากได้ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหลายผ้าหลายปีปล่อยไปหลายผ้าหลายปีก็ยังบ่ได้หยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อกินใส่ปากใส่ท้องเพิ่นเนาะ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อตาเพิ่น ให้ เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมเบิ่งพ่อตาคาดหน้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อตาสามเคยเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เพิ่นคาดให้ไถนา คาดค้าคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบ่คาดบ่คักบ่เพียงเพิ่นก็บ่เอาได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ลงพมโปบ่ได้คือ อันนั้นแบบว่า เฮ็ดมั่วไปเลยนะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบ ขาดเล็กน้อยเพิ่นก็ย่านะ เพิ่นบ่ย่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพียงเพิ่นเฮ็ดเนาะ นี่ก็ได้ว่านนี่ก็ได้ให้น้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดำสองคนกับแม่บ่าวชัยเพิ่นมาซอยเนาะ นี่ก็ได้สองให้พอตาเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เมื่อยใส่น้ำเกลือทางสุขศาลาบ้านเฮาคือเก่าหั่นแหละ ทีนี้เพิ่นก็ ยังจะดาบ้านนาก็ได้สองให้เพิ่นไถสองให้เลยพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำนี่แหละเนาะ ว่าเพราะว่าเฮาบ่หลายคนพ่อแม่พี่น้อง อ้าว่าวิโก้เพิ่นก็นอนละโงกอยู่ น้ำมันนี่ก็บกแล้ว ช่วงตะเวนขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องแดดเนาะ บรรยากาศมันนี่ก็ช่วงเช้าก็ยังแดดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแดดเด้อวันนี้เนาะ ไอ้น้องพ่อแม่ป้าลุงเขาทางใดกะใส่กุ๊บใส่หมวกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเฮาช่วงแดดช่วงร้อนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงแดดช่วงบดช่วงหยังอยู่ ไปตามผ้าตามพลไปตามแดดตามลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้กับบรรยากาศระเบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา ระเบิดเป็นโรคไข้เลือดออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยุงลาย ทางบ้านโคกประวายเฮาประกาศโปดๆอยู่พ่อแม่พี่น้องบ้านโคกเฮาก็ประกาศแล้วเมื่อวานนี่เนาะ ให้ระมัดระวัง ในปนี้ละแล้วให้นี่เพิ่นก็สิมาคาดให้นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ส่งปอกน้อยเนาะ จักสิแล้วคำลือว่า สิประมาณไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิแล้วหรือบ่มันได้สองปอก น้ำในก็สินี่พ่อแม่พี่น้องพอดีกล้องก็จะตีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ยายจันดาบ้านนาจับเอาพ่อแม่พี่น้องไอ้มือจับเอาเนาะ มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่คือตากล้าหากระเจาะว่านนี่ นี่พี่น้องเอ้ย งามงามกล้าก็ได้ตรงนี้ ตาจึกเผือกอยู่เขียวงามเลยกล้ากระเจ้ากับพ่อแม่พี่น้องเลย จังไดก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องสิประมาณนี้แหละเนาะ แต่ติดตามรับชมคลิปต่อไปอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ขออยู่ดีมีแห้งพ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆถ่ายคลิปอย่างกะคอให้เบิ่งให้จบให้สิ้นอย่าเผาเปิดเผาเบื่อพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าจังไดก็ตามเต้เนาะขอขอบคุณขอบคุณวันนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี